ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลล่าเคนโกะ
ผู้หญิงทำมาหากิน
เอาใหญ่ๆเลยเอาใหญ่ๆ
ยาวสูงยาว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 อีกยาวอีก
อะไรกันเจียวจ้า เจียวอะไรกันนักหนา
เฮ้ยเจ๊วันนี้นะพวกฉันมาต่อคิวกินชามีคนใจดีเขาเหมามา
โอ้นี่เจ้าของร้านเขามาเลี้ยงเองเลยเหรอ
ไม่ใช่คนที่เหมามาเลี้ยงเราเนี่ยไม่ใช่เจ้าของร้านจ้า
เอ้า
ของพี่สีส้มของพี่สีส้ม
แล้วก็เป็นใครเหรอ
เอาอย่างนี้ก่อนที่จะเฉลยว่าใครเปิดรายการก่อนไหม
โอเค
พวกนี้ทำไง
ก็อยู่เปิดรายการด้วยกันเลย
อีกแล้วเหรอคุณ ทุกคนอยู่เปิดรายการพร้อมกันแล้วทุกคนต้องพูดพร้อมกันนะสวัสดีพร้อมกัน1 2 3สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน ทำไมเหนื่อยเนี่ย
ไป
นี่จะบอกว่าคนคนนี้เขาไม่ได้แค่ใจดีเดี๋ยวอีแมนเอาแต่ชาไปผู้ชายเอาไว้จะบอกว่าเขาไม่ใช่แค่ใจดีคุณผู้ชมขาแต่เขายังเป็นคนที่สวยและก็เก่งมากๆและที่สำคัญนี่นะเจเคยได้ยินคำนี้ไหมนักสร้างแบรนด์
สร้างแบรนด์
นักสร้างแบรนด์เขาอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์ชั้นนำหลายๆอย่างซึ่งเนี่ยชาที่เราเห็นเนี่ยร้านเนี้ยก็เป็นหนึ่งในความสำเร็จของเขาเหมือนกันเขาเป็นคนวางการตลาดวางกลยุทธ์อะไรต่างๆยอดขายถล่มทลายชาร้านนี้ให้ทายว่ามีสาขาเท่าไหร่
โอ้ก็เป็นร้อยอะประมาณร้อยอะ
150อ่ะเต็มที่
เขามีสาขาเกือบ400สาขาเลยย่ะ
โอ้ย
อยากเจอคนนักสร้างแบรนด์คนนี้ไหม
เขาเป็นใครอยากเจอจังเลย
อยากเจอไหมจ๊ะ คุณฝ้ายนักสร้างแบรนด์
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
นี่น้องฝ้ายนี่สวยไหมสวยเปล่า
เอาจริง
สวยด้วยเก่งด้วย
สมก็ชื่อ
นักสร้างแบรนด์
ค่ะ
เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะเจ๊สงสัยคำนี้จังเลยนักสร้างแบรนด์คืออะไร
ก็ฝ้ายอยู่เบื้องหลังอะค่ะแบรนด์สินค้าต่างๆเป็นคนทำตลาดให้ค่ะวางแผนการตลาดให้
ตามท้องตลาดทั่วไปแบรนด์นั้นแบรนด์นี้อย่างนี้เหรอ
ก็หลายๆแบรนด์ค่ะไม่ว่าจะเป็น cosmetic หรือว่าเป็นในรูปแบบอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
ของกินของใช้อะไรทุกอย่าง
ได้หมดทุกอย่าง
น้องฝ้ายสามารถทำได้
ทำได้ค่ะ
สร้างแบรนด์ให้เราได้
ค่ะ
น้องฝ้ายเนี่ยจะเป็นผู้วางกลยุทธ์ให้เราด้วยใช่ไหมฮะลูก
เป็นเขาเรียกกลยุทธ์ในการขายค่ะโปรโมทให้ด้วยค่ะ
แล้วอย่างชาที่นำมาวันนี้เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ที่ฝ้าย ปั้นขึ้นมา
ใช่ค่ะก็ประมาณ 495 สาขาทั่วประเทศแล้วค่ะตอนนี้
495 เจ๊
5 สาขาพอ500อ่ะ
เป็นการโปรโมทในออนไลน์ค่ะ
ในกรณีอย่างนี้สมมติว่าพูดให้เห็นภาพกันง่ายๆสมมุติว่าพี่สุไม่มีสตังค์เยอะแยะ
ค่ะ
แต่อยากมีแบรนด์มีสินค้าเป็นของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ก็คือปรึกษาฝ้ายได้เลยใช่ไหม
ดูแลการตลาดให้ทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มคิดสินค้าค่ะแพ็กเกจหรือว่าเป็นแบรนด์ได้หมดทุกอย่างค่ะตามที่ลูกค้าต้องการ
ก่อนที่จะมาทำเป็นผู้สร้างแบรนด์นี่หนูทำอะไรมาก่อนนะคะ
ก็เป็นแม่ค้าตลาดนัดค่ะ ขายไก่ขายซูชิแล้วก็ขายห่อหมกนึ่งที่ตลาดนัด
นี่เหรอ
ค่ะประมาณ7 ปีที่แล้วค่ะขับซาเล้งด้วยค่ะกางร่มเองด้วยทำเองหมดทุกอย่างตั้งร้านเองทอดไก่เองอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อยากเชื่อเลยเนาะ
นั่นน่ะสิ
มาเล่าชีวิตมันมาเป็นคนสร้างแบรนด์
ก็เหมือนแบบมีเพื่อนชวนนะคะว่าเฮ้ยอยู่แต่ตลาดนัดไม่เคยออกไปเจอแบบโลกสังคมเขาเลยรู้จัก Facebook ไหมอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนก็บอกโอ้ยล้าหลังมากนะคะเดี๋ยวแบบสมัคร Facebook ให้ก็เลยแบบเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเลยคือเริ่มจากซื้อ
เลย
เริ่มศึกษาแล้วก็ไปช็อปสบู่ใน Facebook มาแล้วก็มาใช้กับลูกชายค่ะแล้วก็รีวิวแล้วเริ่มอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นการขายออนไลน์ของฝ้ายครั้งแรกค่ะ
แต่อย่างเนี้ยร้านเนี้ยชื่อว่าร้านอะไรนะคะ
ชาวัวไทยค่ะ
ชาวัวไทยอันนี้ก็คือว่าน้องฝ้ายก็เป็นคนที่วางแผน
เป็นคนวางการตลาดทั้งหมดใครที่เปิดสาขากับฝ้ายฝ้ายจะโปรโมทให้ฟรีสอนการขายออนไลน์ทั้งหมดฟรีหมดทุกอย่าง
โอ้โห
ไม่ต้องรอให้แบบว่าคนมาเจอที่ขับรถมาเจอที่หน้าร้านแบบอย่างเงี้ยค่ะคนสามารถไปกินจากฝ้ายได้จะมีเพจให้เขาแล้วก็สอนกลยุทธ์ในการไปโพสต์ขายชาอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงครับพอคุณฝ้ายมาวางให้แล้ว
ยอดขายตอนแรกเป็นไงบ้าง
ตอนแรกมีสาขาเดียวค่ะขายจนคุณป้าคือเป็นลมคาร้านไปเลยแล้วเราก็เลยคิดว่าทำยังไงให้แบบให้ป้าเราแบบคือเหนื่อยน้อยลงเลยคิดในการสร้างแฟรนไชส์สาขาขึ้นมา
อ๋อก็คือจริงๆแล้วชานี่ก็คือเป็นคนในครอบครัว
เป็นของพี่สาวค่ะ
ของพี่สาวหนู
เป็นคนในครอบครัวใช่ค่ะ
ถามหน่อยได้ไหมหนูขยายจนถึงเป็น400สาขาหนูทำได้ไง
ก็ทำการตลาดออนไลน์ค่ะอยากให้
เรียนนะมันต้องมีรายละเอียดนะ
ค่ะมันต้องมีรายละเอียดในการสอนแต่ว่าถ้าใครมาเปิดอย่างเงี้ยค่ะฝ้ายก็สอนให้ฟรีเลยแล้วก็ดันโปรโมทให้ด้วยอย่างเงี้ยเพราะคนติดตามหนูก็ทุกแพลตฟอร์มก็เกือบล้านทุกช่องทางอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทีนี้พอมันเป็นแบบว่าสาขามามากขึ้นนะเนาะฝ้ายก็ต้องวางแผนระบบการวาง
การตลาดใช่จะมีทีมงานค่ะมีการวางระบบการขายทั้งหมดค่ะ
สมมติว่าพี่อยากเห็นภาพชัดๆสมมติพี่มีเงิน
ค่ะ
แต่พี่ไม่รู้ว่าจะเริ่มอะไรก่อนจะเริ่มสร้างแบรนด์ยังไงพี่ต้อง
ฝ้ายต้องดูพี่ไฮก่อนค่ะว่าพี่ไฮเหมาะกับสมมติว่าจะเป็น cosmetic เป็นสินค้าสำหรับเด็กหรือว่าจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับครีมสบู่โลชั่น
เหมาะกับตัวไหน
ว่าเหมาะกับตัวไหนต้องคุยกับเจ้าของธุรกิจก่อนค่ะแต่ไม่ต้องเป็นอะไรมาเลยนะคะเริ่มจากศูนย์ทุกคนค่ะตอนนี้ 70% ที่แบบขายไม่เป็นเลยเงี้ยค่ะ
จะเป็นเกี่ยวกับเสริมสวยหรือว่าเป็นของกินอะไรฝ้าย
ได้หมดมันคือการระบบการขายออนไลน์มันจะวางพื้นฐานเดียวกันแค่เปลี่ยนแต่ละสินค้าประมาณนี้ค่ะ
เห็นบอกว่าฝ้ายเนี่ยกับลูกค้าที่ฝ้ายดูแลเนี่ยฝ้ายดูแลคุยกับเขาบ่อยจนเหมือนเป็นคนในครอบครัวเลย
เหมือนสามีภรรยาค่ะ
เอ๊ะบอกหนูคอยตามจี้ตามอะไรเลยใช่ไหม
บางทีสามีก็จะ มันอาจจะมีการหึงหวงกันบ้างถ้าเป็นลูกค้าผู้ชายจริงๆค่ะเพราะเป็นการคุยกันตลอดอย่างนั้นเลยค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
เขาดูแลเหมือนครอบครัว
ถ้าเป็น ใช่ค่ะก็จะคุยกันทุกเรื่อง
ยังไงบ้างยังไงบ้างอย่างเช่น
วิธีการโพสต์แคปชั่นคอนเทนต์ในแต่ละวัน
อ่า เออ
การลงรูปการรีวิวเวลาไหนบ้างแบบนี้ค่ะเพราะในออนไลน์
เราต้องคอยจี้ทำยังลงยังอย่างนั้นยังใช่ไหม
ต้องเตือนทุกคนค่ะ
เจ๊ถ้าเจ๊เป็นลูกค้าน้องฝ้ายแล้วเจ๊ขี้เกียจไม่ได้นะฝ้ายเนี่ยคุณตามจี้ตามจิกเลย
ไม่ได้ค่ะ
เอาไฟเข้า
นะ
เพราะว่าทุกคนมีเป้าหมายค่ะมียอดที่แบบอยากได้เดือนละล้านหรือ3
ลงตูดเลยใช่ไหม
เดือนแบบอยากได้ยอดขายอย่างเงี้ยค่ะเขาจะตั้งเป้าหมายแล้วก็ต้องวางแผนในการตลาดให้ทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วหนูจี้ลูกค้าขนาด
พี่มีอะไรจะถามฝ้ายนะแต่พี่ถามเลยได้ป่ะ
ค่ะ
ใครเนี่ย
ถ้าไม่มีคนนี้ก็ไม่มีอยู่ทุกวันนี้ค่ะอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ
เพื่อนบ้านเหรอ
ร่วมแต่ก่อนขับรถเมล์นะคะ
จริงปะเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ก่อนมีอาชีพขับรถเมล์
จริงๆฝ้ายเอาจริงๆ
จริงๆค่ะรถเมล์
คุณขับอยู่
สายไหน
ไหนไปไหนไปสายไหนครับคุณ
แถวนี้ชลบุรีครับ
ทำไมคุณไม่เกิดเป็นคนฉะเชิงเทราอ่ะ
ตอนนี้เขามาช่วยฝ้ายในด้านไหนบ้าง
โอ้ย
เป็นการตลาดทั้งหมดเบื้องหลังคุมทุกอย่าง
เฮ้ย
อย่างเงี้ยค่ะวางแผนการทุกอย่าง
ฟังเรื่องของฝ้ายกับแฟนแล้วเรารู้สึกมีพลังนะ
โอ
เนาะ
น้องก็เป็น
้
เขาเริ่มมาด้วยกันเลยเนาะ
แม่ค้าตลาดนัดแล้วนั่นเป็นคนขับรถเมล์
เป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าคนเขาจะจดจำค่ะในเรื่องว่าเป็นเหมือนแบบคู่รัก แบบมาราธอนคืออยู่กันตั้งแต่ไม่มีเริ่มจากศูนย์จนทุกวันนี้ค่ะใช่แล้วก็ความซื่อสัตย์เป็นรูปแบบครอบครัวค่ะเพราะหนูก็จะทำมาหากินกันอย่างเดียว
เออ
น่ารักมากเลย
วางรากฐานกันตลอดเวลาค่ะ
หนู
อันนี้นะพี่ถามนิดนึงมีไหมว่าคนที่แบบว่าลูกค้าภายใต้การดูแลของ
เออ
ฝ้ายกับแฟนเนี่ย
ค่ะ
แบบบางรายไม่ประสบความสำเร็จบ้างมีไหมลูก
ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากน้อยคือมียอดขายในเข้าทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
ประสบแน่แต่มากน้อยแค่นั้นเอง
แต่มากน้อยแล้วแต่ว่าลูกค้าจะทำด้วยอย่างเงี้ยค่ะในการลงมือทำด้วยค่ะ
อ๋อ
มีหลายคนบอกว่า กว่าที่ฝ้ายจะมาอยู่ถึงจุดนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
อ่าฮะ
มีหลายคำพูดมากเลยสวยๆหน้าตาดูยังเด็กจังเลย
แล้วดูยังเด็กทั้งคู่อย่างเงี้ย
แล้วจะประสบความสำเร็จมันจะน่า
ค่ะ
เออ
หนู
เชื่อถือเห
เออ
โดนบูลลี่ตั้งแต่สมัยหนูขายไก่ทอดหนูคิดว่าเป็นอาชีพสุจริตแล้วมันเป็นอาชีพที่ของหนูเองแต่ว่าเขาบอกว่าทำไมสวยๆแบบนี้ไม่ไปทำงานออฟฟิศบริษัทหรือเป็นพนักงาน
รอนู่นนี่นั่น อืม
อือฮึ
ธนาคารซึ่งหนูก็ไม่ได้แบบบางทีหนูก็แบบร้องไห้ค่ะว่ามันเป็นอาชีพที่สุจริตเหมือนกันแต่แบบเอ้ยทำไมเราถึงทำหน้าที่ตรงนี้ไม่ได้
อืม อือฮึ ตอนขายที่หนูบอกว่าหนูเคยขายของตลาดนัดตอนนั้นหนู
ค่ะ
ขายดีไหมลูก
คือหนูเป็นคนขายเก่ง คนที่อยู่แบบ
เออ
ปากซอยเลยหนูสามารถเรียกให้เขามาซื้อหนูได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเก่งการขายตั้งแต่ตอนที่อยู่ขายตลาดนัดใช่ค่ะ
ตลาดนัด
เจ๊หนูว่านะฝ้ายอ่ะได้ประสบการณ์จากการที่เป็นแม่ค้าตลาดนัดมาด้วยนะตรงนั้น
อ๋อ
ใช่
จริง
เก็บเกี่ยว
ค่ะใช่
จริง
ประสบการณ์มาด้วยเนาะ
เหมือนน้องไม่เกี่ยงงาน
ใช่ค่ะ
น้องไม่กี่งานด้วยสวยๆอย่างเงี้ย
ด้วยแล้วมันเข้าสู่วงการออนไลน์ได้ยังไงอ่ะ
ก็จากการที่ว่าเราไปซื้อสินค้าในออนไลน์มาใช้แล้วเป็นตัวแทนจำหน่ายก่อนค่ะ
เออ
ลูกเป็นตัวแทนจำหน่าย
แล้วก็อยากจะผลิตภัณฑ์อยากจะ
อยากทำของตัวเอง
เป็น เป็นเจ้าของแบรนด์ธุรกิจด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนูเริ่มทำไหม
เริ่มทำค่ะ
อะไรเอ่ย
เริ่มคิดค้นเป็นสารสกัดจากขิง
เออเออ
ขิงนะ
สมุนไพรไทย
เออ
ก็เป็นครีมขิงโลชั่นขิงสบู่ขิงแบบนี้ค่ะ
ก็ทำออกมาเป็นของแบรนด์ของฝ้ายเองเลย
ของเป็นแบรนด์ของฝ้ายเอง
ขายดีไหมลูก
แล้วหนูขายได้ทุกอย่างเลยเหรอ
ยอดขายเป็นล้านก้อนค่ะ
เหรอ
โอ้ย
ใช่เป็นล้านก้อน
เฮ้ยหนูหยิบอะไรก็ขายได้หมดเลยเหรอ
ฝ้ายจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเลยเนาะ
เออว่ะ
ไม่นางขายเก่งเขาขายเก่ง
เพราะนาง น้องขายเก่ง
มีส่งออกต่างประเทศค่ะ
แล้วเขาก็ขยันด้วย
นางขี่มอเตอร์ไซค์ ขายด้วยนะ
ส่งของเหรอ
โอ้ จริงเหรอฝ้าย
หนูจะเป็นคนที่บริการลูกค้าด้วยตัวเองทุกอย่าง หลังจากการใช้เป็นยังไงบ้างคะพี่
ดูแลเหมือนครอบครัว
ขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งถึงบ้านค่ะ 3-4 ทุ่มเขาอยากได้สินค้าหนูก็ขับไปถึงบ้านเลยใช่ ดูแลแบบ ดูแลดีทุกอย่าง
ห่วงแฟนไหมอะคะ
ใส่ใจอะเนาะ
ช่วยกันไปด้วยกันหนูน่ารักนะเจ๊เนาะ
ฝ้ายขับมอเตอร์ไซค์ส่งสบู่นะตอนนั้นก็ขับรถเมล์ส่งสบู่ เอารถเมล์มาใช้นอกงาน
เฮ้ยเจ๊แต่หนูก็สงสารฝ้ายนะเพราะว่าขณะที่สบู่เขาโลชั่นที่เขาทำมาจากขิงอะ กำลังขายดิบขายดีอะโดน
ก๊อปปี้
แซงเลย
บ้านเราเป็นอย่างนั้นค่ะ
ใช่ค่ะก็พอสินค้าดังติดตลาดก็โดนก๊อปปี้ไป
แล้วทำไงอะ
ทำไง
หนูก็นอยเลยไม่ทำอะไรเลยเป็นเดือน
โอ้แม่คุณอุตส่าห์ตั้งใจสร้างสินค้าออกมาขายดิบขายดีก็โดนก๊อปปี้ซะได้เจอแบบนี้เล่นเอาน้องฝ้ายหมดเรี่ยวหมดแรงกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมอยากรู้เหลือเกินว่าน้องฝ้ายกลับมายืนหยัดประสบความสำเร็จแบบนี้ได้อย่างไรเดี๋ยวติดตามกันต่อช่วงหน้า
หญิงทำมาหากิน
อะไร
มองอะไรซ้ายขวาซ้ายขวาอ้วนเป็นไร
ได้กินอะไรกันมั้ย
ไม่นี่
กินอะไรอ่ะไม่เห็นได้กินอะไรเลย
ไม่กินอะไร
ไม่มีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จริงๆเนี่ยได้กิน
หายได้กินเหรอ
เออเดี๋ยว ข้างชั่ว ดีขึ้นเลยอ่ะ
คือยังไง
คือยังไง
เฮ้ย มันมาอีกแล้ว
สุนารีชอบ สุนารีก็บอกไปทางมุกนี้
รู้เลย ไม่ต้องไปหาที่ไหน
ทำไมนี่
เปิดแมสหายปิดแมสเหม็น ก็เหม็นกลิ่นปากเจ้าของตัว
เฮ้ยเปิดดีได้เปิดดีได้
หายไหม
ดีขึ้น ปิด
โอ้ดีขึ้นเลย
ปิด แม่หายถ้าอย่างนี้นะไม่มีใครช่วยหายได้แล้วนะไอ้เรื่องเนี้ยนอกจากผู้หญิงคนนี้เท่านั้นน้องชมพู่ก่อนบ่าย
มาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกมา
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ช่วยพี่หายเขาหน่อยพ่อ
หนูว่าเข้าใจในเรื่องนี้เลยเพราะว่าหนูว่าเคยเป็นมาก่อน
เขาถึงขั้นเน่าในนะลูก
วันๆเนี่ยคุณแม่แบบ ต้องมาอยู่ในปากตัวเองเนี่ยตลอดเลยเวลากินส้มตำหรืออะไรนะมีความรู้สึกมันกลิ่นอะไรวะ
บอกเคล็ดลับหน่อย
คืออย่างนี้ถ้าเกิดว่าจะเมาส์กันนะหนูก็เป็นหนึ่งคนที่มีปัญหามากเมื่อก่อนพอเราไม่ได้ใส่แมสอะเราก็จะไม่ค่อยรู้สึกกันใช่ไหมคะแล้วหนูเป็นคนติดกาแฟมากต้องกินกาแฟทุกเช้าพอกินกาแฟแล้วไม่ได้บ้วนปากลืมกินน้ำเปล่าน้ำลายบูดแล้วหนูเป็นคนงีบตอนกลางวันเพราะเวลาเรานอนน้อยใช่ไหมแม่ขึ้นบนรถตู้เราก็จะแอบงีบระหว่างวันแล้วเวลาเราหลับงีบระหว่างวันอะตื่นมาน้ำลายก็บูดหนูว่าเชื่อป่ะอันนี้เรื่องจริงในชีวิตเลยนะหนูเคยมีดาราผู้ใหญ่ท่านหนึ่งหนูไปหลับก่อนเข้าสัมภาษณ์เขาในรายการแล้วหนูตื่นมาได้เวลาเข้าฉากเขาเดินมาพูดอ้อมๆอ่ะรู้ไหมคนเราเวลาตื่นนอนอ่ะกลิ่นปากมันจะมีนะ เชื้อป่ะหนูไม่รู้ตัว
เหรอ
แล้วก็หนูก็ว่าทำไมเขาทำหน้าแปลกๆเวลาหนูสัมภาษณ์เขาอะไรเงี้ย
มีแยงๆนะ
จนมาดูชีวิตการกินของหนูหนูก็เป็นคนชอบกินผักที่มีกลิ่นเหม็นมาก
เออ
อ่า
อาหารรสจัดผักชีใบเลื่อย
โอ้โห
หอมแดงหอมใหญ่ใบสะระแหน่ใบโหระพาใบกะเพราหนูเป็นโรคจิตหนูชอบกินมาก
เออ
แล้วปลาลงปลาร้าอีกอะลูกชอบกินไหมอ่ะ
ชอบแม่แล้วเวลากลิ่นมันออกมาคือแบบหนักหน่วงมากแล้วหนูก็ไปบ่นเรื่องนี้กับคนที่หนูร่วมงานเวลาเจอ
อืม
อืม
ใครหนูจะบอกแม่ตอนนี้ใส่แมสนะปากเหม็นมากเลยอ่ะหูน้ำลายบูดเมื่อกี้บ้วนปากก็ไม่หายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วโชคดีว่าไปเจอทำงานร่วมกับพี่พีเคแล้วก็พี่หนิงปณิตา
อืม
อ่า
เขาก็ได้ยินหนูพูดอย่างเงี้ยเขาเลยว่าเฮ้ยเมื่อก่อนพี่ก็เป็น
เออ
ลองใช้ตัวนี้สิเนี่ยที่เขาแนะนำก็คือเนี่ยค่ะ Wonder Smile
อ่
อืม
ยาสีฟันตัวเนี้ยหนูได้ยินมานะแต่หนูก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรหนูก็ยังไม่ได้เปิดใจลองใช้
า
เออ
แต่ก็บังเอิญอีกกับคุณบีมที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนี้ยค่ะรู้จักกันมานมนานเพราะว่าเป็นคนชลบุรีเหมือนกันแล้วก็มาเจอเขาในรายการอีกทีหนึ่งแล้วเขาก็เอามาฝากแล้วหนูก็อ่านปุ๊บอ้าวมันตัวเดียวกับที่พี่พีเคกับพี่หนิงบอกนี่นา
อ่าฮะ เออ
จะลองก็ไม่เสียหายอะไรถ้าใครฟังแล้วมีปัญหาเหมือนกันนะปัญหาช่องปากกลิ่นปากเมื่อก่อนนะไปย้อนดูภาพไอจีได้เก่าๆนะเวลายิ่งทาลิปสติกสีแดงนะไม่กล้าทาลิปสติกสีแดง
อืม สีชมพูสีชมพู
เป็นเม็ดข้าวโพดเลยเหรอ
สีแดงสีชมพูเวลายิ้มปุ๊บ
เนาะ
แล้วเวลาแบบออกรายการอย่างเงี้ยหนูก็จะไม่กล้าแบบยิ้มอย่างเงี้ยเต็มปากอ่ะเพราะว่าเราติดกาแฟแล้วฟันเราเหลืองแล้วพอลองใช้แล้วเขา
เออเออ
อืม
ก็เตือนหนูแล้วนะตั้งแต่ครั้งแรกพี่บอกเลยนะพี่เตือนแล้วนะอย่าใช้เยอะ
อืม
ให้บีบเท่าเม็ดถั่วเขียวพอ
อืม
อืม
อ่า
แต่ด้วยความที่เราเคยชินอ่ะหนูบีบเต็มเลยจ้า
เออเออ เออเออเออ
แล้วหนูก็แปลงโอ้โห
ทำไมอ่ะ
เข้มข้นเหลือเกิน
<laughs>
แล้วฟองคือแบบว่าหนูบอกเลยนะฟองขึ้นมาจมูกอะแต่มันสดชื่นซึ่งเขาเตือนแล้วว่าใช้นิดเดียวก็พอแล้วมัน
สู้ซ่า
เออไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ
ก็เป็นการประหยัด
เออ
เออ
ใช่เพราะว่าหลอดหนึ่งเนี่ยนะประหยัดมากใช้ได้มากกว่า500 ครั้งและที่สำคัญนะคะคนที่เป็นพี่น้องชาวไทยมุสลิม
จ้ะ
สามารถใช้ได้ด้วยเพราะว่ามีเครื่องหมายฮาลาลด้วยค่ะแล้วเวลาเราได้ไปตอนหนูได้ไปหนูก็จะได้แบบนี้ไปด้วยแม่
เออ ดี
อ่
อ๋อไปเทียบสี
นี่
า
ฟันใช่ไหม
ใช
แผ่นเทียบ่ฟัน
แต่ว่าพอใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะต้องบอกว่าด้วยสมุนไพรที่มันเข้มข้นนะ
เหลืองเลย
อ่าฮะ
คะแล้วก็มีการใส่วิตามินที่รวมเข้าไปใน Wonder Smile เนี่ยนะคะใช่ไหม
คุณบีมอ่ะเจ้าของอะเคยมาออกรายการเราแล้วก็แจกไว้คนละหลอดพี่ก็ได้มีโอกาสได้ใช้พอใช้หมดแล้วเราเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องซื้อต่อ
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เสียตังค์กับเขาพอสมควรวันนี้โปรหนูต้องดีนะ
โปรดีเพราะหนูจะบอกว่าไม่ใช่แค่หนูอันนี้ทุกคนก็ลองใช้กันหมดละ
คุณแม่จะได้สอย
ใช่
เออ
ในวงการก็เยอะแยะพี่มดดำพี่หนูแหม่ม
ดา ราใช้กันเยอะ
คุณโดมคุณเมทัล
ใช่พวกเราใช้กันหมดน่ะ
ใช้กันเยอะมากๆแล้ววันนี้ด้วยความที่รู้จักกับคุณบีมเป็นการส่วนตัวก็เลยแอบบอกว่าเวลามาทั้งทีเนี่ยก็อย่าให้หนูขายหน้า
อืม
แล้วทุกคนก็เป็นแม่หนูหนูรู้จักทุกคน
อืม อืม
ดังนั้นก็เลยขอราคาดีๆโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะคะ
เออ
Wonder Smile นะคะ 80 ml แบบนี้ค่ะปกติราคา
อืม
490 บาทชมพู่ว่าไม่แพงแล้วนะแต่วันนี้ซื้อ
อืม
3 แถมไปอีก 4 ค่ะ
เฮ้ย
ฟังไม่ผิดนะซื้อ 3 แถม 4 เท่ากับคุณได้ 7 หลอดนะคะวันนี้ราคาจ่ายเพียง 1,333 บาทเท่านั้นค่ะเฉลี่ยให้แล้วนะหลอดไม่ถึง
โอ้
200 บาท
อ่าฮะ
คือคุ้มมากๆรีบ add ไลน์เข้ามานะคะไลน์
อืม
add นะมี at sign นำหน้าด้วย WL Smile หรือว่าใครถนัดโทรก็โทรมาเลยนะคะที่เบอร์ 092 563 9165 ย้ำนะคะ
อ่า
092-563-9165 และตอนนี้นะส่งฟรีมีเก็บปลายทางด้วย และปลายเดือนเนี่ยเงินเดือนออกอยากให้จองสิทธิ์ไว้เลย เพราะว่าวันนี้ขอมาให้ว่าไม่จำกัดสิทธิ์นะคะเอาอย่างนี้ถ้าโทรมาสายไม่ว่างไม่ทันจริงๆจริงๆมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ ก็สามารถติดต่อที่ตัวแทนได้
ก็ได้ราคานี้เหมือนกัน
ใช่ และใครที่เป็นเหมือนชมพู่ว่าชมพู่หนักแล้วนะ เพราะว่าเป็นคนมีอีกอย่างหนึ่งเป็นคนมีฟันคุด มันก็จะมีกลิ่นปาก แต่ว่าตัวเนี้ยพอใช้นะกลิ่นปากหนูหายแล้วหนูชอบหนูมีสามีอะเนาะเวลาเรานอน
มีแล้วเหรอ
โอ้ยมีตายแล้ว เฮ้ยหนูมีเหรอเนี่ย
ตายแล้วไม่รู้เลยนะว่าผู้มีแล้วนะ
ใช้คำของแม่เลยเป็นแค่รูมเมทกันเท่านั้น คือเวลาตื่นเช้ามาเวลาอารมณ์แบบว่าผัวเมียเนาะเราก็อยากจะจุ๊บ
Kiss morning
อยากจะคุยเมื่อก่อนหนูไม่กล้าเวลาเขามาคุยด้วยเวลาเขาคุยด้วยเนี่ย ไม่ทำไมไม่พูดกับเขา แต่หลังจากใช้ Wonder Smile บอกเลยว่าพอตื่นเช้ามาหนูว่าฮอกกับตัวเองนะเฮ้ยมันไม่มีกลิ่นปากมันช่วยได้แม้กระทั่งตอนตื่นนอนแล้วพอไปแปรงซ้ำอีกทีออกไปทำงานก็มั่นใจได้ทั้งวันเลยค่ะ
ใช้ดีจริงพวกเราทุกคนเนี่ยใช้อยู่เพราะฉะนั้นให้ผู้ย้ำโปรอีก20 ทีลูก
โอ้ ได้ครั้งสุดท้ายแล้วล่ะยาสีฟัน Wonder Smile นะคะ1หลอด 80 ml นะปกติ 490 บาทค่ะวันนี้ซื้อ3แถม4ค่ะรวมเป็น7หลอดนะคะแต่จ่ายเพียง 1,333 บาทเท่านั้นค่ะเฉลี่ยให้แล้วหลอดละไม่ถึง200 บาทคุ้มมากๆไม่โทรไม่รู้จะว่ายังไงนะจ๊ะไลน์ add มาเลยค่ะที่ WL Smile นะคะหรือว่าโทร 092-563-9165 นะคะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางวันนี้ขอให้แล้วไม่จำกัดสิทธิ์นะคะก็โทรมาได้เลยหรือว่าติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศก็ได้นะคะกับยาสีฟัน Wonder Smile ค่ะ
ท้าเลยแล้วจะติดใจ
ใช่
บุคลิกภาพที่สำคัญเลยแหละ
เนาะ
ใช่พูดเรา
ไม่ใช่หน้าตาดีแล้วมีกลิ่นปากนี่ก็ไม่ไหวนะ
ใช่แล้วหนูว่าคนไทยอ่ะเวลายิ้มอ่ะมันดูดีอยู่แล้วอ่ะมันเป็นมิตรอยู่แล้วเวลายิ้มแบบไปไหนก็ยิ้มเลยกล้ายิ้มอ่ะมันก็เป็นภาษีที่ดี
นะ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องชมพู่นะคะแล้วก็ขอบคุณยาสีฟันวันเดอร์สไมล์ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะแม่ตังแม่สู่แม่
เลิศมากเลยเอาละค่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะช่วงหน้ายังมีสิ่งดีๆรอคุณผู้ชมอยู่สักครู่ค่ะ
แล้วทำไง
ทำไง
หนูก็นอยเลยไม่ทำอะไรเลยเป็นเดือนเพราะว่าสินค้าแต่สินค้าเรามีตัวแทนจำหน่ายแล้วก็เราตีตลาดไปเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะลงรถเมล์ลงแบบว่าโฆษณาเยอะแล้วทีนี้หนูก็คิดว่าเฮ้ยเราจะอยู่จุดนี้แบบเดิมไม่ได้หนูต้องลุกขึ้นกลับมาเพื่อตัวแทนเพื่อคนที่บ้าน
แล้วยัง ตัวสบู่ของหนูทุกวันนี้
คือเราต้องเลิกเลยค่ะ
หยุดผลิตเลยเหรอ
ถ้าหนูยังขายอยู่เขาขายดีกว่าหนูค่ะเหมือนหนูขายร้านเขาอาจจะขายไป3 ล้านประมาณนี้ค่ะ
ยังอยู่ไหมทุกวันนี้ยังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วค่ะ
ไม่ไอของก๊อฟนั่นน่ะยังอยู่ไหม
อาจจะยังอยู่ค่ะ
หนูเขาก๊อปยังไงอะก็เป็นแบรนด์แบบเหมือนของเราเลยเหรอ
หนูยังมองไม่รู้เรื่องเลยค่ะว่าไม่ใช่ของหนู
อุ้ยอะแล้วราคาตัดหน้าน้องด้วย
ใช่ทำไมจำหน่ายด้วย
แล้ว
ทำไมเขาก๊อปไปได้ไงอะหนูไม่มีลิขสิทธิ์ไม่มี
อะไรระวังนะ
คือตอนนั้นก็ยังเด็กๆอะค่ะก็ยังขายเข้ามาวงการใหม่ๆด้วยความขายดีก็ยังไม่ได้จด
โน้โอ้เรายังใหม่
ลิขสิทธิ์อะค่ะ
พังเลยนะ
แบบเสียใจมากหมดแรงเลยค่ะ
แล้วพอเจออย่างนั้นแล้วหนูลุกเอากำลังที่ไหนลุกขึ้นมาสู้กับมัน
ทีเนี้ยค่ะก็ได้กำลังใจจากตัวแทนจำหน่ายว่าแม่ต้องขึ้นมาใหม่นะแม่ต้องลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะหนูก็คิดครอบครัวด้วยตัวแทนอีกหลายพัน
ก็รอเราอยู่
ใช่หนูก็ฮึดขึ้นมาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูมาทำสินค้าตัวใหม่ได้ค่ะ
ทีนี้เรามีประสบการณ์แล้วนี่เนาะ
ค่ะ
ทีนี้เราจะทำอะไรน้องฝ้ายก็จดทะเบียนเลย
จดทะเบียนการค้าให้เรียบร้อยค่ะ
ตอนนี้ก็คือจากนักธุรกิจ ตอนนี้มันมีแบรนด์ของตัวเอง
ค่ะ
ตอนนี้มีกี่แบรนด์แล้วคะตอนนี้
ตอนนี้ในเครือที่ผลิตแบรนด์ให้ประมาณ 470 กว่าแบรนด์
โอ้โห
ที่ดูแลน้องๆทุกคนอยู่ค่ะ
นักสร้างแบรนด์จริงๆ
แบรนด์ของตัวเองฝ้ายก็มีแล้วแล้วทำไมฝ้ายถึงแบบเปลี่ยนมาเป็นนักสร้างแบรนด์ล่ะลูก
เพราะว่าหลังๆนี้หนูทำการตลาดเก่งจนยอดขายเยอะมากเพื่อนๆทุกคนหรือว่าคนที่สนิทอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะถามว่าทำการตลาดแบบไหนประมาณไหนเป็นที่ปรึกษาค่ะ
ถ้าอย่างนั้น
เป็นจุดเริ่มต้น
เดี๋ยววันนี้มีจำนวนมาโชว์ให้ได้ดูนะ
ให้เราดูด้วยเหรอ
นี่เป็นสินค้าที่ฝ้ายดูแลป่ะ
ดูแลทุกแบรนด์เลยค่ะ
นี่คุณขาส่วนหนึ่งของ400กว่าแบรนด์นำให้เราดูกันวันนี้
ค่ะแม่
นี่เป็นพวกอะไรบ้างจ๊ะ
ก็จะเป็น cosmetic ทุกอย่างค่ะเป็นกันแดดเป็นสบู่เป็นครีมโลชั่นเป็นอาหารเสริมค่ะอย่างนี้เป็นสบู่เซตค่ะที่1กล่องมีทุกอย่างเลยค่ะแม่
อันนี้เหรอ
ชาเจ้าแรกๆสบู่หน้าสบู่ตัวแล้วก็สบู่ค่ะแม่
มีครบทั้งตัว
ค่ะ
น้องฝ้ายจ๋าคนไหนที่หนูมาดูแลสร้างแบรนด์ให้แล้วที่เขารวยๆกันบ้าง
ก็มีที่ท้าทายที่สุดเป็นเด็กช่างค่ะเข้ามาทำวงการครีม cosmetic ผู้ชายค่ะอายุ20แต่มาขายครีม
อ๋อนี่ไงน้องคนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ได้รับรางวัลช่างคือช่างซ่อมดีเด่นประมาณเขามีถ้วยฝ่า100แบรนด์นะคะเป็นถ้วยในการแข่งขันของประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนที่จะให้ฝ้ายดูแลเนี่ยการขายเขาเป็นไงก่อนที่ฝ้าย
ก็หลักพันกว่าชิ้นค่ะ
เท่านั้นเอง
ใช่
แล้วพอลูกเข้าไปดูเขาปุ๊บ
ก็2 เดือน 400,000 กว่าชิ้นค่ะ
โอ้โห
my god
ไม่ได้การแล้วล่ะปลานิลเนี่ยไอแบบเดียวเนี่ยฝ้ายเดี๋ยวต้องไปดูแลกันสักหน่อยแล้วนะกลยุทธ์มันต้องมีนะจริงๆนะ
ว่ะ
เจ๊เป็นไงน้ำปลาร้าสนใจไหม
ปลาร้าส่งออกกัมพูชาเลยค่ะแม่
คุยกับฝ้ายนะคะและสินค้าตัวไหนที่ฝ้ายทำแล้ว สร้างแบรนด์ให้ลูกค้าแล้วแบบภูมิใจที่สุด
ก็มีหลายหลายแบรนด์ความภูมิใจหนูคือหนูจะรักลูกทุกคนค่ะถ้าถามว่าภูมิใจอ่ะไม่ได้ว่าแค่ยอดขายหนูภูมิใจในความสำเร็จไม่ว่าเขาจะสำเร็จแค่ 5,000 ชิ้นหรือ1,000 ชิ้นมันคือการลงมือทำเพราะแต่ละคนเทคนิคการขายและการปฏิบัติแตกต่างกันก็ภูมิใจทุกแบรนด์นะคะที่เขามาทำกับหนูอย่างเงี้ยค่ะฝ้ายจะไม่รักใครว่าที่เขาว่าผลิตเยอะมาซื้อฝ้ายด้วยเงินว่า volume เยอะอย่างเงี้ยแต่ฝ้ายจะชอบคนที่แบบว่ามีเงินจำนวนน้อยแต่ลงมือทำตลอด
ลักษณะเขาชอบคนขยัน
ใช่ค่ะใช่
ฝ้ายมี volume แบบ minimum ไหมว่าต้องขั้นต่ำเท่าไหร่เท่าไหร่
ตอนนี้ที่มันทะยานไปถึง 470 แบรนด์เพราะว่าเริ่มต้นการผลิตแค่1,000 ชิ้นค่ะแม่
เริ่มตั้งแต่พันชิ้น
แม่จะผลิตสบู่พันก้อนก็ได้โลชั่นพันขวดก็ได้แม่หรือว่าตอนนี้หนูดูแลเรื่องผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ baby ของเด็กทารกด้วย แป้งเด็กอย่างเงี้ยค่ะแม่แชมพู
พันชิ้นเอง
อย่างเงี้ยดี
แล้วเราต้อง
แม่แล้วหนูต้องไลฟ์สดให้ด้วยนะคะแม่หนูมีโปรโมชั่นคือหนูไลฟ์สดให้อัดคลิปให้ลงทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มที่มี
เราควรหนึ่งชิ้นที่เราจะมาร่วมกับฝ้ายเนี่ยเราจะต้องใช้เงินเยอะไหมอะ
หลักหมื่นค่ะ
แค่หลักหมื่นเหรอ
ใช่หลักหมื่นก็มาร่วมธุรกิจกับหนูแล้ว
โอ้ยเจ๊น่าสนใจมากเลยนะ
เรานึกว่าต้องสัก 2-3 แสนนี่ก็โอ้หนักนะ
มันอยู่แต่ละสินค้าค่ะแต่เริ่มต้นไม่เยอะเพราะตอนนี้ก็ต้องช่วยเรื่องโควิดด้วยค่ะแม่เพราะว่าเราเดือดร้อนทุกคนค่ะใช่
ดีจังเลยเนาะยุคนี้สมัยนี้นะคือฟังเรื่องของฝ้ายที่เล่ามาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยพวกเรานะคนสมัยนี้โชคดีบางทีอาจจะไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับการที่ว่าจะสร้างแบรนด์หรืออะไรแต่มีที่ปรึกษาแบบยอดเยี่ยมมากทั้งเรื่องของออนไลน์ของการสร้างแบรนด์ให้ความรู้หลายๆอย่างบางทีเนี่ยอย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะมีเงินเป็นก้อนสุดท้ายเลยก็ได้แต่มาฝากทุกอย่างไว้กับฝ้าย
ใช่ค่ะ
นะคะ
ตักว่านะเจ๊ด้วยความที่น้องอ่ะน้องเคยแบบผ่านมาแล้วทุกอย่างฝ้ายก็รู้ว่ารสชาติว่าความลำบากเป็นยังไงมาก่อนอ่ะฝ้ายเขามีความเห็นใจไงเนี่ยพี่ตักทำเนี่ยอย่างสองคนเนี่ยฝ้ายกับบอลเนี่ยเคยแบบลำบากกันหนักสุดประมาณไหนที่เคยลำบากนะด้วยกันอ่ะ
ก็ตอนเช้าเขาออกไปขับรถเมล์ตั้งแต่ตี 5คนชอบถามว่าหนูว่าทำงานเหมือนคนเป็นหนี้แต่หนูไม่มีชีวิตการเที่ยวเหมือนวัยรุ่นปกติพอหนูเรียนจบมาหนูก็เริ่มทำงานเป็นค้าขายค่ะเขาก็จะออกไปทำในส่วนของเขาเย็นก็กลับบ้านแบบนี้ค่ะก็ถือว่าลำบากไหมในช่วงที่วัยรุ่นช่วงนั้นกลุ่มเพื่อนเขาจะไปเที่ยวกันหมดแต่หนูก็เริ่มที่จะสร้าง
บอลกับฝ้าย
ใช่ค่ะเริ่มตั้งแต่ว่าไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตั๊กเวลาเขาไลฟ์สดทีนึงนะต้องยอมก็เลยแล้วก็คือเน็ตไอดอลคนหนึ่งนะ คนตามเขาหลักล้านอ่ะ
ไฮเคยเข้าไปดูน้อง
ก็แวบๆ
แต่น้องเข้าไปดูไฮนะ
นั่นสิเดี๋ยวต้องแวบไปแล้วแหละต้องไปดู
คือเดี๋ยวว่างๆเข้าไปดูผัวแม่มั้งนะลูก เฮ้ยแต่เนี้ยเจ๊หนูขอถามเป็นความรู้นะขออนุญาต ฝ้ายการที่เราเนี่ยอย่างพวกพี่เนี่ยจะทำธุรกิจออกมาเป็นของตัวเองสักอันหนึ่งเนี่ยมันจำเป็นไหมว่าสินค้าที่เราจะทำอ่ะต้องเป็นสิ่งที่เราชอบ
ทุกอย่างผลิตภัณฑ์หนูต้องใช้400 กว่าตัวครอบครัวหนูต้องใช้ก่อนที่เจ้าของแบรนด์ทุกคนจะไปขาย
เราต้อง test
เราจะเน้นว่าเป็นผลิตภัณฑ์คือเราต้องใช้จริงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือลูกต้องใช้ครีมหน้าของแม่นะถ้าลูกหนูไม่แพ้ครีมหน้าแบรนด์นี้หนูปล่อย ไม่ระคายเคืองโลชั่นตัวนี้ลูกใช้นะเพราะหนูจะมีลูกเป็นลูกคนเล็กฝ้ายค่ะเขาจะ sensitive ในการเด็กครีมของเราจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์คนท้องใช้ได้
เรา test ให้หมดแล้ว
ออร์แกนิกค่ะใช่ค่ะ
เราทดลองให้แล้ว
ฝ้ายจ๋าถ้าเผื่อว่ามีหลายๆคนอยากจะปรึกษา ให้ฝ้ายช่วยสร้างแบรนด์หรือปรึกษาก่อนเนาะ
ค่ะ
ต้องติดต่อฝ้ายยังไงอะคะ
ก็จะเป็นไม่ว่าไม่จำเป็นต้องผลิตที่หนูนะคะแม่เหมือนตอนนี้ renovate แบรนด์ค่ะแม่บางแบรนด์ที่ว่าของไม่ไปทำยังไงไม่เปิดการมองเห็นก็สามารถเอาหนูเป็นที่ปรึกษาได้ใช่ค่ะก็ติดตามที่ Facebook ฝ้ายค่ะธัญดาสันติสุขสมค่ะแล้วก็ TikTok ของฝ้ายได้ฝ้ายคาวิ2456ค่ะ
เดี๋ยวจะไปกดตาม TikTok
เดี๋ยวต้องไปแล้ว
เจ๊นั่นเดี๋ยวไปกดตามน้องกัน
ใช่ต้องไปส่องเขาบ้างแล้ว
น้องเก่งมากเลยนะ
ทุกวันนี้นะคะคิดแล้วต้องลงมือทำอย่างที่ฝ้ายบอก
ใช่ค่ะ
ฝ้ายบอกว่าไม่ได้สนใจเรื่องของเงินก้อนแต่สนใจคนที่แบบว่าทำอยู่บ่อยๆแล้วก็ขยัน
หนูคิดว่าในวงการการขายออนไลน์ค่ะมันไม่มีคำว่าขายไม่ได้ถ้าคำว่าขายตลอดเวลามันต้องประสบความสำเร็จค่ะมันขายได้ในทุกวันในตัวของสินค้าอยู่แล้ว
เราต้องทำความเข้าใจมันตลอดเวลา
ใช่ค่ะเราต้องมีการลงมือทำต่อเนื่องด้วย
อยู่ที่เราจะขยันแค่ไหน
ใช่ค่ะ
เนี่ยขี้เกียจ
เพราะทำไมเราไม่ได้ทำหน้าเดียวไงเราก็มีงานหลายอย่าง
เราควรจะ
อันนี้ก็มาโดยตรง
คนที่ไป
ใช่ค่ะแม่
ศึกษากับเขา
เขาจะได้คอยจี้เจ๊
แม่แต่ก็มีทีมงานที่ support ดูแลค่ะแม่ไม่มีเวลาค่ะเขาก็เป็นแผนกทำ ad ทำ content แบบนี้ค่ะให้ดูแลช่วยเราค่ะแม่
น้องคิดมีคนช่วยอย่างนี้
โอ้โหจริงๆเลย
เดี๋ยวต้องปรึกษาฝ้ายแล้วที่ไหนนะ Facebook อะไรอีกที่
ธัญดาสันติสุขสมค่ะแม่แล้วก็
ภาษาไทยป่ะหนู
ภาษาอังกฤษค่ะ TikTok ก็จะเป็นฝ้ายคาวาอิ2456แล้วก็ LINE add ฝ้ายคาวาอิค่ะแม่
มีเบอร์ไหมลูกจ๋า
099 ครับ 124 8384 ครับ
วันนี้ขอบคุณฝ้ายกับน้องบอลมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้มาแล้วเราได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะคำคมค่ะคุณคะคุณสุนารีคุณจงฟังเอาไว้ ไม่มีความสำเร็จไหนไม่พยายาม งวดหน้าเลขหามต้องมาแล้วเว้ย
เป็นยังไงว่าเลขหาม
เลขหาม737
อะไรเงี้ย
343
มีตามีซื้อ
เพราะอะไรอะเลขหามถึงมา
มันก็ตามมาทุกงวดแล้วเนี่ย
มาสักทีเถอะ
มาเหอะมาเหอะ
เวลาหมดแล้วจ้าท่านผู้ชมจ๋า พวกเราทุกคนต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 2 โมงทางช่องวัน 31นะจ๊ะลาไปก่อนจ้า
สวัสดีจ้า
ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากิน ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ